ฮัลโหลครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ ที ก็จะมาเล่นเกม Call of Duty Modern Warfare ครับผมในหมวด ออนไลน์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  ก็จะหาห้องนั้นหน่อยนะ ก็ฟังพี่โมโมไปก่อนเนาะ ขอ กำลังใจให้พี่คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ ในการ เล่นเกมต่อไปครับผม มาแล้วห้องมาแล้วจ้าห้องมาแล้ว อู้ตอนนี้เล่นในห้อง เอ่อ หกสิบสี่ หกสิบสี่คนนี่นะ ทั่วโลกนะ พี่เล่นกับพี่เกาหลีนะครับเนี่ย เนี่ยประเทศเกาหลี แต่ของพี่ยังไม่ใส่ประเทศเข้าไปเนาะ เหมือนเขาเล่นไปแล้วอะ ด่านนี้เหรอ ด่านนี้ต้องเอาสไนครับ
Echo three one, Viper one one on approach, ready for tasking. What's your position? Roger, seven one. Target acquired. Weapons free in five seconds. Detonation is good. Re-engaging. Target those vehicles. No
Go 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 เปลี่ยนขอเปลี่ยนปืนแป๊บนึง ปืนนี้ปืนนี้ go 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 go
Take the objective.
ไปด้วยเพื่อนไปด้วย อ้าวเพื่อนไม่ให้ไปอ่ะ วิ่งดีครับ
Capturing Charlie. Capture Charlie.
ไปครับไปเพื่อนไปไปไป
Control.
go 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 โอ้ย ไปไม่ลงละไปแล้วไปละ เราต้องไปยึดสีขาวๆให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามมันยึดให้เป็นสีแดงก็คือ มันได้ฐานนั้น แต่เราต้องไปยึดให้มันกลับ ให้มันครบสีของเราให้ครบอะครับ ถึงจะชนะหรือฆ่าให้ได้ครบ สองร้อยหรือสามร้อย สามร้อย ครบสามร้อยอะครับ เกมถึงจะจบเนาะ go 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 มันอยู่ไหนกันหมด พี่ขอปรับเสียงนิดนึง สไลด์ โอเค เฮ้ย ทำไมเพื่อน เอ้า จะชนะเหรอ บานา เห็นพี่มาอย่างงี้ก็กลัวเลยเหรอครับ เห็นชื่อพี่ก็กลัวเลยเหรอ ไม่ออกมาจากฐานเลยเหรอ
Drop point set.
อ๋อ เห็นชื่อพี่ก็ไม่ออกมาจากฐานเลยเหรอครับ มันอยู่ไหนกันหมดอ่ะ เฮ้ย ทำไมไม่ออกมากันวะ อะไร ลูกซองเหรอ ฮึปืนอะไรอ่ะ อ๋อ รู้กันอยู่นี่หมดเลย ใครเปิดวะ ระเบิดไปกิน โอ้โห มาถึงมันก็ปล่อยนิวเคลียร์ลงเลยอ่ะ ฮะ อีกเกม อีกเกม อีกเกมครับน้องๆ โอ้โห โอ้ my god
Smell blood and went after it. Well done.
มันเหมือนมันเป็นแบบหน่วย หน่วยรบอ่ะ คือมันเหมือนเป็นสงครามใน เกมมันคล้ายๆกับแบบสงครามกลางเมืองอะครับ ที่ฝั่งหนึ่งเป็นโจรฝั่งหนึ่งเป็นตำรวจ คล้ายๆแบบเนี้ย ไปครับต่อครับต่อ ต่อเลยจ้า อาจจะยาวจ้าอาจจะยาว อีกเกมหนึ่งนะ Let's go let's go
Stand by for danger close. Good impact. Still hot. Going again. They move up. Their armor's down. Hit the infantry. Still firing. Still firing.
เปลี่ยนปืนนี้ครับ
Zero six, Jaguar four one.
แปด วิครับ
You've got enemies inbound from the east. Over.
แปดวิ
Reloading. Stand by.
ไป go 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 go
Echo three one, Viper one one on approach. Ready to go.
โอ้ดูครับดูดูฉากครับดูฉากโอ้
Ground war. Capture objectives and kill your enemies. Securing Alpha.
สวยครับ ไป go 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 go
Securing Bravo. We are holding Alpha.
มันเหมือนมันมีรถมาเนี่ย เนี่ยรถมา
We've got Bravo.
อะไรวะ
We've got control. They're taking Charlie. We're losing Delta.
มีมาอีกแล้วมีมาแล้ว
We've lost Delta. We've lost Charlie.
Reloading. I have to reload.
We are taking Charlie.
เพื่อน ให้ข้าบ้างเด้อเพื่อนเอ้ย พี่เรื่องลิงอุ้ยตกใจ sorry เพื่อน
We captured Charlie.
เราตกใจ I'm sorry go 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 go
Friendly V TOL jet on station. We've taken the lead.
เฮ้ย
We are taking Delta.
แล้วฝั่งมันไปไหนหมดอ่ะ
Friendly White Phosphorus inbound.
Reloading.
Allied cruise missile away. Capture Delta.
พวกมันหายไปไหนหมดนะ ไป เอ้า มันไม่ออกมาเหรออะไรวะ
Friendly white phosphorus inbound. Be advised, friendly gunship in the A O. We are taking Echo. Friendly precision airstrike on the way.
เฮ้ย อ้าว โป เอสเป็ด เจอโปอีกแล้วเนี่ย โคตรเบื่อเลย
Friendly U A V online. Friendly V TOL jet on station. On the deck.
ก็ ถ้าชอบนะครับ ก็ขอ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้พี่เนาะ ก็ ขอสวัสดีครับผม